ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มา พบมาเจอกันกับพ่อใหญ่เชิญอีกครั้งนะครับ ก็ หลายวันที่ไม่ได้เข้ามา ทักทายพี่น้องครับ ก็ เริ่มแรกก็ มา ทักทายกันก่อนนะครับ คือว่า พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลขดีๆนะครับ ก็แนะนำพ่อใหญ่เชิญแนะนำให้ เล่น หวยรัฐบาลนะครับ เล่นสลากกินแบ่งของรัฐบาล นะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม ด้วยนะครับ ก็ได้ยินข่าวมาเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานวันที่ 7ได้ยินข่าวว่า ไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวัดไหนที่ว่า ซื้อใต้ดินนะครับซื้อใต้ดิน ซื้อตัวละแสน รู้สึกว่า727หรือ727ประมาณนี้แหละครับเลข3ตัว2ตัว ถูกกันเต็มๆไปหมดเลยทั้งหมู่บ้าน นะครับ ผลปรากฏว่า ไม่ได้เงินครับ มันผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็มันมากเกินไป นะครับไม่มีเจ้ามือคนไหนที่จะจ่ายได้นะ ซื้อตัวละแสน ถ้าถูก ก็ตัวละแสนก็เป็น50 ล้าน นะครับ บาทละ5บาทละ500ก็50 ล้าน แล้วใครที่จะมาจ่ายครับ50 ล้าน นะครับ ไปแจ้งความก็ไม่ได้ จะแจ้งความก็ไม่ได้ก็ผิดกฎหมายทั้งผู้ซื้อและก็ เจ้ามือนะครับ ก็ ตรงนี้ก็พ่อใหญ่เชิญก็เตือนไว้นะครับอย่า ให้เล่น หวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับรัฐบาลก็มีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ ซื้อนิดซื้อหน่อยใบสองใบก็มีโอกาสเป็นเศรษฐีได้นะครับ แต่ถ้า ซื้อใต้ดิน ตัวละหมื่นสองหมื่น ถามว่าถูกตัวละหมื่นสองหมื่น เจ้ามือจะจ่ายหรือเปล่าตรงนี้มันก็ไม่มีใครการันตีได้นะครับ ถ้าซื้อน้อยๆก็ไม่แน่ก็ถูกน้อยๆก็เจ้ามือก็คงจะจ่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นหลัก ล้านขึ้นไปแล้วโอ้โห มันมากจัง นะครับ บางคนก็คิดว่า เจ้ามือบางคนก็คิดว่าถ้าถูกเป็นล้านขนาดนั้นจะไปจ่ายทำไม ก็แจ้งความให้ถูกจับไปเลย ให้ถูกจับก็เสียค่าปรับก็จบ นะครับก็ไม่ต้องไปจ่ายเป็นล้าน แค่เสียค่าปรับแค่ไม่กี่พันบาทแค่นั้นเอง พี่น้องคิดอย่างพ่อใหญ่เชิญหรือเปล่าครับแบบนี้ นะครับ เอาวันนี้ มา เจอกัน กับ อาจารย์เนี้ยนะครับอาจารย์เนี้ยเซียนบุรีรัมย์ วันนี้ก็ได้ตัวเลขมาแล้ววันที่16เดือน5 64นะครับของอาจารย์เนี้ยเซียนบุรีรัมย์ เลขที่ อาจารย์เนี้ยให้มาก็ เลขเด่นนะครับเลขเด่นก็จะมี04ครับมี04เลขที่จับคู่ล่างนะเลขจับคู่ล่าง อาจารย์เนี้ยหรือผู้ใหญ่เนี้ยเนี่ย แกจะเน้นล่างอย่างเดียวนะครับแกเน้นล่างอย่างเดียวแต่เลข ที่พ่อใหญ่เชิญได้ติดตามมาไม่เห็นมีขึ้นข้างบน ยังไม่เคยเห็นมีขึ้นข้างบนนะครับมีแต่ตัวล่างนะครับ เลขจับคู่ตัวล่างได้แล้วนะครับก็มี04 3 0 0 4 0 3 6 2 6 1 9 4แล้ว95นะครับแล้วก็ให้กลับตัวด้วยนะครับกลับตัวด้วยทุกตัวนะครับ เอาย้ำอีกครั้งนึง เลขก็จะมี04 03 62 61 94 95กลับตัวด้วยนะครับ ของงวดวันที่16เดือน5 64นะครับหรือวันที่16เดือนพฤศจิกา ปี64นะครับ ก็ดูตามนี้เลยครับ นี่เลยครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ ถ้าแคปไม่เป็นก็ให้เก็บไว้เลยนะครับ เก็บไว้เลย มีแบบนี้เลยนะครับ เสร็จหรือยังครับเสร็จเนาะ ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับพ่อใหญ่เชิญไม่ได้ ไปหา เลขจากอาจารย์เขานะครับไปหาเลขอาจารย์อย่างคนอื่นเขาเยอะๆวันนึงออก2 รอบ 3 รอบ พ่อใหญ่เชิญไม่เอาครับแบบนั้น มันมั่วเหลือเกินครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ไหนเป็นอาจารย์ไหนเป็น10 อาจารย์10 อาจารย์20 อาจารย์ ก็ ไม่ถูกก็ทนไม่ไหวนะครับเลขขนาดนั้น นะครับ ถ้าเลข2 ตัวมีแค่100 หาง ก็ได้มา อาจารย์ละ3 หาง 4 หาง ถูกครับยังไงก็ถูกอย่างนั้นนะครับแต่พ่อใหญ่เชิญจะ เอาเลข เอาอาจารย์หลักๆ เข้ามานะครับ เอามาลงให้พี่น้องได้ ลุ้นกันได้เล่นกันนะครับก็มีแค่2 อาจารย์ แค่นั้นเองครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะพูดอีกแล้วครับวันนี้ ก็มีแค่นี้ครับพ่อใหญ่เชิญก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ งวดหน้าก็คงจะเป็น ของพระอาจารย์อภิชัยหรือ อาจารย์วัดหนองปลิง ครับผม ก็ คลิปหน้าติดตาม รับชมนะครับ ติดตามไว้ ว่าสองอาจารย์นี้จะให้เลขตัวไหน ส่วนอาจารย์ พระอาจารย์อภิชัย งวดที่ผ่านมาก็ได้ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งของ พระอาจารย์ไม่หลุดนะครับไม่หลุด ก็มีเข้าอยู่ตลอดนะครับ เลขวิ่งของพระอาจารย์งวดก่อนนี้จะมีเลข ไม่แน่ใจนะจะเป็น8 กับ 2หรือเปล่า น่าจะใช่นะ8 กับ 2ครับเข้า8ตัวล่าง นะครับ ก็ เล่นน้อยๆนะครับเล่นน้อยๆเล่นไม่กี่ใบ ครับก็มีโอกาสรวยได้เหมือนกันนะครับก็เผลอ เลขตัวล่างอาจจะขึ้นข้างบนก็ได้ ถ้าหากว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ขึ้นเป็นข้างบนทั้งหมด6ตัว ตรงนี้แหละคือเศรษฐีครับ นะครับฝากไว้ แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ พี่น้อง FC ทุกคนทุกคน โชคดี ถูกหวย ถูกเบอร์ทุกๆคนนะครับแล้วก็ ขอขอบพระคุณ FC แม่ที่ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับที่ทักทายมานะครับ ก็พ่อใหญ่เชิญก็ลงให้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไร ก็ มีอะไรที่จะปรึกษาหรือสอบถามอะไรก็ให้โทรมาทางเบอร์โทรของพ่อใหญ่เชิญ ได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ 0908412349 ครับผม ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ